ประเด็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของเรานะครับเดินทางไปร่วมประชุมอาเซมนะครับคุณผู้ชมครับการประชุมระหว่างผู้นำชาติเอเชีย แล้วก็ชาติยุโรปช่วงวันที่ 16 ที่ผ่านมานะฮะและตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เห็นว่าการไปประชุมครั้งนี้ถือว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีด้วย แล้วก็
ค่ะ
มีผลสำรวจออกมาว่าทำให้ภาพลักษณ์ของไทยในสายตาชาวโลกดีเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งช่วงวันที่ 15-18 ตุลาคมที่ผ่านมาครับทางด้านของนายกรัฐมนตรีของเรานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางไปประชุมอาเซมที่ประเทศอิตาลีครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกในเวทีใหญ่ระดับนานาชาติหลังจากที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทีนี้ก็ต้องมาดูกันครับหลังจากที่ประชุมอาเซมแล้วถึงผลสำรวจของประชาชนตามโพลต่างๆนะครับว่ามีการสำรวจออกมาของประชาชนนั้นความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างครับโดยมาสเตอร์โพลครับได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับในการประชุมอาเซมที่อิตาลีแล้วก็แนวโน้มฐานสนับสนุนต่อรัฐบาลหลังจากไปประชุมอาเซมแล้วนะครับซึ่งได้สำรวจแกนนำชุมชน 608 ชุมชนระหว่างวันที่ 17-18 ตุลาคมที่ผ่านมาก็พบว่า 70.4% ระบุว่าทำให้ประเทศไทยนั้นดีขึ้นในสายตาชาวโลกครับขณะที่อีก 27.2% ระบุว่าก็ยังคงเหมือนเดิม 2.2% ระบุว่ายังคงแย่เหมือนเดิมครับขณะที่มี 0.2% ระบุว่าแย่ลงกว่าเดิมอีกด้วย ส่วนประเด็นที่น่าสนใจก็คือจุดยืนทางการเมืองของแกนนำชุมชนต่อการสนับสนุนคสช.แล้วก็รัฐบาลหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแสดงบทบาทในเวทีการประชุมอาเซมในฐานะผู้นำของไทยก็พบนะครับว่าคะแนนได้ปรับเพิ่มขึ้นครับล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 93.3% ครับจากที่ก่อนหน้านี้เดือนตุลาคมอยู่ที่ 89% แล้วก็เดือนกันยายนอยู่ที่ 77.2%
ค่ะนี่นอกจากมาสเตอร์โพลนะคะจะไปสำรวจท่าทีนะคะการตอบรับของแกนนำชุมชนแล้วนะคะก็ยังไปสำรวจประเด็นเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าแกนนำชุมชนต้องการให้กลุ่มประเทศสมาชิกอาเซมนั้นสานต่อประเด็นอะไรบ้างกับเวทีการเจรจานะคะหลังจากที่การประชุมในครั้งนี้สิ้นสุดลงไปปรากฏว่าประเด็นที่ต้องการจะให้สานต่อมากที่สุด
ครับ ครับ
71.4% เป็นปัญหาเรื่องยาเสพติดนะคะ
ครับ
รองลงมา 64.6% เป็นความร่วมมือทางการค้าระหว่างกลุ่มประเทศ และอันดับ 3 ค่ะ 62.7% นะคะเป็นปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
โรคระบาดนะคะและระบบสาธารณสุขที่ไปคุยกันในเวที 4 คือเรื่องของปัญหาอาชญากรข้ามชาตินะคะต่อเนื่องไปนะคะยังมีปัญหาเรื่องของสิทธิมนุษยชนปัญหาการค้ามนุษย์อันนี้เป็นประเด็นใหญ่นะคะที่เราก็ถูกโฟกัสกันเรื่องนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ต้องมีการจัดระเบียบแรงงานนะคะแล้วก็เรื่องของวาระแรงงานต่างด้าวก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาอยากจะให้แก้ไขปัญหากันต่อ ต่อเนื่องไปยังปัญหาที่เป็นลูกโซ่ก็คือเรื่องของผู้ลี้ภัยนะคะสุดท้ายก็เป็นเรื่องของปัญหาพื้นที่ตามแนวชายแดนด้วยนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทาง Master Poll นั้นเสนอมานะคะ จากการรวบรวมความคิดเห็นของแกนนำชุมชนว่าอยากจะให้สานต่อประเด็นเหล่านี้ แม้ว่าจะสิ้นสุดเวทีการประชุมไปแล้วก็ตาม
ครับ
นอกจากนี้ค่ะแกนนำชุมชนก็ยังคงเห็นด้วยนะคะว่าต้องการให้ไทยกับอาเซมนั้นลงทุนร่วมกันนะคะในโครงสร้างใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาด้านเทคโนโลยีรวมไปถึงเรื่องของพลังงานและเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ
ซึ่งระหว่างการประชุมอาเซมที่ประเทศอิตาลีคุณผู้ชมครับก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็ได้ไปเปิดตัวกับทางด้านผู้นำของชาติในอาเซียนได้มีการพูดคุยกันหลังจากการประชุมแล้วนะฮะแล้วก็มีการตกลงทวิภาคีกันต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสิงคโปร์หรือว่าประเทศอื่นๆเพื่อร่วมมือในการเดินทางร่วมกันของอาเซียนการค้าการลงทุนต่างๆก็มีผลทำให้ชาติในอาเซียนนั้นเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรามากขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ